สวัสดีครับ ผมตัวแทนช่างสาธิตจากบริษัท Top Gas C and W นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำให้รู้จักตัวเครื่องตัดพลาสมาตัว PowerMax สามสิบ Air นะครับ มาดูว่าตัวเครื่องมีความโดดเด่นยังไง แล้วก็ความพิเศษของเครื่องเป็นยังไงนะครับ เป็นเครื่องตัดพลาสมาที่มีปั๊มลมอยู่ในตัว สะดวกยังไงใช้งานง่ายยังไง เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ มากันเลยครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องให้ชมกันก่อนนะครับว่าที่หน้าจอของตัวเครื่องมีอะไรบ้าง อันนี้ผมเปิดเครื่องขึ้นมาแล้ว ตัวนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ที่พร้อมใช้งานพร้อมตัดนะครับ ขึ้นเป็นไฟ เอ ซี ตัวนี้เป็นวอลลุ่มสำหรับปรับกระแสการตัดนะครับ จะสังเกตว่ามีตั้งแต่ สิบห้า แอมป์จนถึง สามสิบ แอมป์แล้วก็เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับ จะมีไฟ สองร้อยสี่สิบ โวลต์ และก็ไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Hypertherm จาก ยู เอส เอ นะครับ และสิ่งที่ได้มานะครับ ตัวนี้ก็คือสายตัด ตัวนี้เป็นรุ่น Air ที สามสิบ นะครับ ที่ด้ามตัดก็จะเป็น Safety Switch นะครับ ตัวนี้เป็น Safety Switch เพื่อป้องกัน ป้องกันการกดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับ ถ้าเราจะใช้งานเราต้องเปิด Safety และกดสวิตช์เพื่อที่จะตัด ทุกรุ่นมีแบบนี้นะครับสำหรับ HYPERTHERM ความสามารถในการตัดนะครับ ก็คือโลหะทุกชนิดเลย อันนี้คือเป็นตัวอย่างงานตัดของสแตนเลสนะครับ อันนี้ ตัดอลูมิเนียมก็ได้นะครับ ตัวนี้คือ ตัวอย่างอลูมิเนียม และเหล็กนะครับ ตัดเหล็กได้ความหนา สิบหก มิลนะครับ สูงสุดหนา สิบหก มิล อันนี้ก็หนาประมาณ สิบห้า มิลนะครับ ลองตัดขาดสบายๆครับแล้วเดี๋ยวมาดู nameplate นะครับ nameplate ของท้ายเครื่อง ท้ายเครื่องก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ และตัวอย่างการใส่อะไหล่ทั้งหมดนะครับ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ชิ้นครับ มาดู nameplate ที่เครื่องนะครับ ก็จะเป็น HYPERTHERM PowerMax สามสิบ Air นะครับ ตัวนี้ก็คือ ยู เอส เอ จะเห็นว่าตัวเครื่องรองรับไฟ สองร้อยยี่สิบ แล้วก็ไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ และนี่ก็คือความพิเศษของพลาสมาที่มีปั๊มลมในตัวนะครับ โดยพี่ๆทีมช่าง ไม่ว่าจะ maintenance หรือว่าซ่อมบำรุง หรือว่าออกไปหน้างานเกี่ยวกับงานเกษตรงานอะไรครับ รถไถรถเกี่ยวหรือว่า อะไรต่างๆ ก็คือสามารถหิ้วเครื่องตัวนี้ไป เสียบปลั๊กไฟแล้วก็สามารถ แก้ไขงานที่หน้างานได้ ยังไงก็ฝากตัวเครื่องไว้ด้วยนะครับ PowerMax สามสิบ Air นะครับ ก็ทางเรายินดีให้บริการบริษัท TOPGAS C&W นะครับ ขอบคุณมากครับ